สวัสดีครับนะครับผม RockKiller นะครับ เอ่อวันนี้ผมมาสอนเรื่องไม่สอนผมมาแนะนำโปรแกรมนี้ครับ สาม ดี เอส Max สองพันเก้า มันเป็นโปรแกรมแบบ ทำแอนิเมชันนะทุกอย่างนะครับสามมิติพวกเอ่อหนัง อะไรอะ Shrek อะไรเงี้ยครับแล้วก็ Toy Story อะไรประมาณนั้นครับ ก็โปรแกรมนี้ ก็เริ่มเลยแล้วนะครับ reset ก่อนเลย reset โปรแกรม อ่าไม่ใช่ reset แล้วก็เริ่มแต่แรกนะครับ คลิก no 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 file reset นะครับแล้วก็ไม่ต้อง save reset นะครับ จะเริ่มจากคร่าวๆนะครับคือ สร้างยังไงครับโปรแกรมนี้ ก็เข้านี่ครับ create แล้วก็ geometry แล้วก็นี่ครับ standard แรกนะครับ อย่างถ้าจะสร้างอันนี้คือกล่องใช่ไหมครับ box ก็สร้างไป ลากครับ ขึ้น แค่นี้ครับก็เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ก็มีหลายแบบนะมี cone ก็เป็นเนี่ยรูปไอ้นี่ครับ cone นะ sphere นี่ก็วงกลมนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นวงกลมแต่ว่าประกอบไปด้วยสามเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ ประกอบด้วยสามเหลี่ยม อาจจะไม่เห็นอ่านี่ครับ แล้วก็นี่ cylinder ก็เป็น ไอ้กระบอกสูบนะครับเป็นทรงนี่เป็นทรงมาตรฐานนะครับ standard tube ก็เป็น tube เป็น เหมือนเป็นพงๆครับแกนทิชชู่อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ อันนี้อะไรไม่รู้ อ๋อโดนัทนะครับอันนี้เป็นทรงโดนัทอันนี้ก็พีระมิดนะครับตามชื่อ ที่ลากสร้างก็ง่ายๆครับลากตีกรอบมาก่อนครับ แล้วปล่อยเมาส์แล้วก็ขึ้นครับลองดูครับง่ายมาก teapot นี่ก็เป็นเป็นอ่าเป็นกานะครับ สร้างปุ๊บแม่งเป็นกามาเลยนะครับมีฝาเรียบร้อย plane นี่ก็เป็นพื้นท็อปเปล่าๆนะครับนี่เป็นไม้กระดานอ่า มีด้านเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีดำนะครับด้านนี้ คือไอ้ด้านที่เป็นสีสีเนี่ยมันจะ render เห็นนะครับ อ่ากดตรงนี้ครับหรือว่า เอฟ เก้า ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเรา ไปดูข้างใต้เนี่ยอย่างอันอื่นจะมีแต่ plane มันจะไม่มีนะครับ render อ่านะครับ มันจะว่าง plane เลยแค่ด้านเดียวครับ มันก็มีครับมีมีเยอะเลยครับมีเนี่ยต่อไปก็เป็นเพิ่มไปอีกครับ extra extend อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะครับ เป็นอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ชื่ออะไรวะ อ่า เป็นอะไรไม่รู้เป็นเพชรคล้ายๆครับไอ้นี่ก็ อ่าเป็นอะไรไม่รู้กลมๆเกลียวๆครับ ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรวะ อ๋อ อะไรก็ไม่รู้อ่ะพังเลย นะครับ ก็พื้นฐานก็มานี้แล้วก็มันก็ไปมีไอ้นี่อีก อันนี้คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นสองมิตินะครับคือเป็นแค่รูปร่างเดียวไม่มีมิติ ซึ่ง สร้างก็ประมาณนี้เหมือนกันครับอ่ะ delete ให้หมดก่อน ลายอันนี้เป็นเส้นตรงธรรมดานะครับ ก็ดูสร้างไปคลิกลากกดค้าง อันนี้กดค้างนะครับ อันนี้ไม่กดเลยมันก็จะเป็นแบบแค่คลิกเฉยๆก็เป็นแท่งๆอย่างนี้ กดค้าง กดค้างอะไรเงี้ยครับ ก็ลองดู ถ้าจะจบก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นครับมันก็ถามว่าจบไหมจบนะครับ ซึ่งเส้นตอนนี้ที่เห็นก็คือ มันจะ render ไม่ขึ้นนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นที่อะไรเลย ไม่ใช่ว่ามันบางจัดนะครับ แต่ว่ามันต้องไปเปิดก่อน เข้านี้ครับ renrering นะครับ modify renrering แล้วก็ enable in renderer เรากดติ๊กปุ๊บ ไม่ใช่ อันนี้มาแล้วเห็นไหมครับ เป็นรูปที่อะไรหมวกกันน็อกนะครับ อืมอ่ะต่อไปก็เป็น อันเริ่มต่อไปก็อะไรต่อวะ อ่า อ่ะแสงครับ แสงก็สำคัญกันนะครับโปรแกรมนี้ คือมันช่วยเห็นเงาอะไรเงี้ยครับ อ่ะ จะไม่เห็นแสงถ้าเกิดเราไม่มีตัวอย่างก่อนครับ ก็ผมสร้างตัวอย่างให้ดู เป็นฉากเล็กๆนะครับ ง่ายโง่ๆนะครับ แล้วก็ไปที่ plane นะครับ สร้างเป็นพื้นไว้ อ่าอ่ามาแล้ว แต่พื้นสีตุ๊ดมากเลยขอเปลี่ยนนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ color แล้วก็กดเลือกสีอะไรก็ได้ โอเค อ่ะ โอเค ไอ้กระดานนี่ก็ขาวๆหน่อย อ่ะ ลอง render ดู โอเค ได้พอได้ครับ <coughs> ไม่ตุ๊ดแล้ว ทีนี้ก็เอาอะไรก็ได้ ผมเลือกเป็นอ่ะกาก็ได้นะครับ ง่ายดี teapot มาแล้ว สีก็ตุ๊ดเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็นอทองทองถึงเหลือง อ่ะ โอเคครับนะถ้าจะเห็นนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงขอบหม้อเนี่ยมันมีแบบ คือมันมองทะลุครับ มันเป็นเหมือน plane นะไอ้พวกนี้ มันก็เหมือน plane หลายๆอันต่อกันนะครับ ซึ่งถ้ามองใต้มันก็จะมองทะลุเหมือนกันเห็นไหมครับ อ่า แต่ไอ้นี่มันก็เป็นด้านในของไอ้ตัวหม้อนะครับข้างใน ซึ่งพอ render มันจะเห็นแบบทะลุทะลุอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ไม่อยากได้นะครับ นอกจากเราจะทำให้มันอยากได้อะไรวะอะไรไปใส่ใจนะครับ ก็กดไปตรงนี้ครับ renrering ครับ setup render setup นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยครับ หัวข้อ common เลื่อนลงมาแล้วก็คลิกนี้ครับ force to side นะครับ force to side render ดู หายไปแล้วเห็นไหมครับ คือก็เห็นเป็นมืดๆไป ทีนี้เรื่องแสงครับ กลับให้เรื่องแสง เอ่อ แสงก็มีหลายแบบนะครับ อย่างที่เห็นมี spot มีแบบที่เป็นคือ target นี่ก็คือ ลากลงมาครับ เราสามารถเลือก target ได้ จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เห็นไหมครับ ตอนนี้อ่ะลอง render ดู แต่ตรงเนี้ยจะเป็นการขยับตัวไฟครับ เพราะอันนี้คือตัวไฟ นี่คือไฟนะครับ ส่วนไอ้จุดเนี้ย จุดเนี้ยครับ อ่ะ จุดเนี้ย มันคือไอ้เป้าหมายครับ คือเป็นเป้าที่เล็งเห็นไหมครับ ดูในนี้ ดูในนี้นะครับ คือเป็นเป้าที่เอาไว้เล็งนะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะจัดแสง ส่องมาที่กานะครับ ไอ้นี่ก็ขึ้นหน่อย ประมาณนี้ อ่า ก็จะเห็นเป็น เอ่อ กาในฉากครับ กำแพงอะไรสักอย่าง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อืม ก็เห็นเป็นอย่างนี้ก็จะเห็นว่า อะไรที่ผิดปกตินะครับ ก็คือมันจะไม่มีเงาครับ ดูเอ๋อมากเลยใช่ไหมครับ ก็เราต้องไปเปิดเงาครับ ก็คลิกที่แสงนะครับ แล้วก็ ในนี่ครับ หัวข้อนี้ครับ shadows เนี่ย ก็คลิก on ไป แล้วลอง render ดู อ่า ซึ่งอันนี้จะผิดทันทีเพราะ view ผิดนะครับเห็นไหมครับ view เป็น viewport top อ่า เมื่อกี้ลืมบอกนะครับว่า ไอ้ top front เนี่ย left อะไรเนี่ย มันคือมุมของกล้องนะครับ อันนี้คือข้างบนเห็นไหมครับ ข้างบนกา ซึ่งเนี่ยคือข้างบนเป็นนี้นะครับ เหมือนกันเลย อันนี้ก็ front ก็ข้างหน้าครับ คืออย่างนี้ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ ซึ่ง ไอ้มุมกล้องเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ เผื่อบางทีเราไม่อยากได้ อันนี้เป็นซ้าย อ่า เราเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นขวาอะไรได้นะครับ อ่ากลับมา เอาต่อไป <laughs> ถึงไหนแล้ว อ่า ถึงเงานะครับ ใช่ไหมครับ เงา พอเมื่อกี้เปิดแล้วนะครับ ก็ เมื่อกี้ render ผิดใช่ไหมครับ ต้อง render หน้านี้ นะครับ อ่ากด render ดู เห็นไหมครับ ก็เริ่มมีเงา แต่ สังเกตว่าเงามัน ค่อนข้างจะ ดูไม่ธรรมชาติครับ มันดูแบบ ครับ เข้มตัดตัดกันมากไปครับ ซึ่งเราสามารถเลือกชนิดของเงาได้ครับด้วยตรงนี้ ก็ลอง render ดู ไม่ค่อยต่างนะ ไอ้นี่อ่ะ ไม่ค่อยต่างเหมือนกันครับ ซึ่งผมจะใช้อันนี้บ่อยครับ ง่ายสุดแล้วก็มันจะดู แบบว่า มนๆครับธรรมชาติสวย สวยที่สุดนะครับอันนี้ ดูเหมือนจริงที่สุดครับ เหมือนจริงที่สุด นะครับ ลองเปลี่ยนมุมกล้องดูได้ครับ เล่นๆดูครับ เล่นกับมันดู อ่า อันนี้ครับ ก็มีหลายฉบับครับเอ่อมีหลายชนิดครับไฟมีแบบนี้ด้วยแล้วก็ จะมีแบบที่ เป็นดวงดวงเลยครับโอมนี้ ลองดูครับกดตั้งปุ๊บนี่ครับมาแล้วไฟ มันจะเป็นดวงดวงเลยครับ อ่ะแล้วลองเรนเดอร์ดู ก็เห็นว่าไม่มีเงาเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจก็มาทำเหมือนเดิมครับกลับไปติ๊ก ครับ ก็เรนเดอร์ดูใหม่ อ่าเห็นแล้วครับเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับโปรแกรมแล้วเดี๋ยว จะค่อยๆทำออกมาอีกนะครับ ไอ เนี่ย อะไรอะวิดีโอสอนนะครับเดี๋ยวแล้วก็ทยอยทำมาอีก วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ